สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ คลิปนี้ก็สำหรับคุณน้องธนาคุงเนาะที่ถามเข้ามา ตีหนึ่งแล้วอะคุณน้อง พี่ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนแล้ว <laughs> สุดท้ายต้องไปอาบน้ำนะเพราะว่าร้อนบ้านพี่ เอาโอเค อยากรู้ไหม จริงๆพี่กะจะไม่ทำให้นะ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงเช้าวันนี้พี่ต้องไปซื้อของเตรียมของไหว้ครบรอบวันตายพ่ออะไรแบบเนี้ย อ่ะไม่ได้นอนก็ไม่เป็นไร เอ่อสำหรับที่เขาอัปเดตเข้ามานะ มันก็ประมาณว่า ตั้งแต่มีนาจนถึงมิถุนา โอเคนะ อันนี้คือภาพตัวอย่าง เดี๋ยวเลื่อนเลยแล้วกันนะ นี่ง่ายๆตรงนี้ พี่ใช้โปรแกรมแปลมาแล้ว เอ่อแผนงานเนาะ ทำไมเขาแปลมาแบบนี้ <laughs> อย่าโกรธพี่นะน้องน้องธนา <laughs> เพราะว่าพี่เองก็ไม่เก่งกับภาษาอังกฤษ ก็คือใช้ Google แปลมานี่แหละ แผนงานเนาะทำไมเขาพิมพ์มาเลย harsh มันก็ต้องเขียนว่าจริงๆ คือมีนาคมถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เนอะ Last day on earth ก็คือวันสุดท้ายของโลกนะ อืม เอาอันที่น่าจะเห็นก่อนนะ อ่าเดี๋ยวซูมให้นะ อ่ะ อันนี้ก่อนมา เห็นชัดๆเลยคือบอสละตัวหนึ่งบอสตัวใหม่ครับ แล้วก็สุนัขพันธุ์ใหม่ สุนัขมาอีกแล้วนะครับ เอ่อรอตไวเลอร์ยังไม่มีปัญญาได้เลย เซนเบอร์นาร์ดยังไม่มีปัญญาได้เลยโดเบอร์แมนมาอีกแล้วครับผม อ่ะแต่ว่ามันมีความพิเศษของมัน นะ แล้วก็ ไอตัวนี้ มันเป็นของ ที่เป็นลังแจกอะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นลังเอาไว้ใส่อะไร หรือว่าลังใส่แร่นี่แหละ อ่ะภูมิภาคใหม่นะครับ สถานที่ตั้งซอมบี้ผู้บังคับบัญชา อาวุธ ผู้บังคับบัญชานี้น่าจะเป็นบอสนะ Google แปลมาว่าผู้บังคับบัญชาเออมันก็ถูกนะบอสก็คือผู้บังคับบัญชา แล้วก็อาวุธ พันสุนัขก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยนี่ตัวนี้โดเบอร์แมนโอ๊ยขออภัย ตัวนี้นะโดเบอร์แมนอีกละ <coughs> นี่นะครับตัวนี้ อืมโดเบอร์แมน อุปกรณ์ ก็รู้สึกจะเป็นอาวุธใหม่นะ แล้วก็อัปเกรดมานั่งการจัดเก็บอุปกรณ์ก็คือตัวนี้ อืม กิจกรรมจะเป็นโชคลาภของ เรพิครอนนะครับ จริงๆคือโชคของเลพิครอนนั่นเอง คลังเก็บอาวุธระเบิด Easter Madness นะครับ วันครบรอบของ Last Day on Earth แล้วก็จัดส่ง ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ความสามารถในการเลือกจำนวนไอเทมสำหรับการประดิษฐ์ ไอเทมจะไม่หายไปจากโต๊ะทำงานที่ยุติธรรมหลังจากโหลดตำแหน่งใหม่ การกรองรายการในกล่องจดหมายตามเวลาที่เหลือก่อนที่จะหายไปไม่มีตัวจับเวลาอยู่และอื่นๆอีกมากมาย อืม อ่ะ มา อันดับแรกนะ เท่าที่พี่ไป แคปแล้วก็ไปแปลมา มันจะมีเกาะตัวใหม่ ซึ่งก็คือเกาะเดิมนั่นแหละ เนี่ยให้สังเกตไอ้ตัวเนี้ยเนี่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 ย เนี่ยตัวเนี้ยตัวตรงเนี้ย ที่เป็นแท็กเตอร์เนี่ย แต่มันเป็นเกาะที่เป็นเกาะติดเชื้อ ติดเชื้อยังไง มันจะเป็นเกาะที่สามารถพ่นสปอร์ได้ อ่า น่าสนไหมล่ะ เกาะสปอร์นะครับ ซึ่งถามว่า และไอ้เกาะสปอร์เกาะติดเชื้อเนี่ย สาเหตุมันมาจากอะไรล่ะ มันมาจากห้องแลบทดลองครับผม เนี่ยมันน่าสนใจตรงเนี้ย คือทีเนี้ยมันเลยทำให้แบบพี่เองก็ไม่รู้นะคุณน้องธนานะ อันนี้คือมโนนะครับ มโนนะครับ เอ่อเขาแค่บอกประมาณว่า นักวิทยาศาสตร์อะอยากจะประมาณทดลองเพื่อที่จะสร้างอะไรอาวุธใหม่ๆดีๆอะไรพวกเนี้ย สุดท้ายเหมือนแบบ อุปกรณ์ลัดวงจรแล้วก็มันเสียหายอะ แล้วเหมือนเขาจะพยายามไปแก้ไขสุดท้ายเขาก็ติดสปอร์แล้วก็กลายเป็น แบบเนี้ยเป็นซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆเนาะขออภัยที่ภาพไม่ไม่ค่อยชัดนะ เนี่ยเห็นไหม ในบอสตัวเนี้ยเขายังไม่บอกชื่อนะ สังเกตดีๆมีหัวอยู่ประมาณ สามถึงสี่ หัว ก็เหมือนเดาๆว่าเหมือนแบบเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ติดสปอร์แล้วก็รวมร่างกัน อืม พูดง่ายๆว่าเป็นบอสที่เฝ้าเกาะติดเชื้อ ซึ่งถามว่าเกาะติดเชื้อเนี่ยเราจะไปทำไม มันไปเก็บแร่อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เขายังไม่บอกไง เขาบอกว่าให้รอฟังในอนาคต หรือว่าช่วงระยะเวลาที่มันใกล้ที่จะอัปเดตแล้ว เขาจะมาแจ้งอีกทีนึง แต่อันนี้ก็คือเหมือนคราวก่อนนั่นแหละ บอกแบบคร่าวๆให้เรามโนไปก่อนในการวางแผนการเล่นน่ะ ทีนี้เอ่อไอ้พวกการอัปเกรดม้านั่งอ่ะ มันไม่ใช่ม้านั่งสำหรับการดึงเอ่อในถิ่นฐานสองนะ ตอนแรกพี่ก็ตกใจไง คิดว่าเฮ้ยถิ่นฐานสองมาแล้วเว้ยมาแล้ว ไม่ใช่ครับผม มันก็คือพวกเอ่อโต๊ะคราฟยา โต๊ะตัดหิน โต๊ะงานไม้ โต๊ะงานเหล็ก เตาหลอม แล้วก็ไอ้เตาหลอม ตัวอันกลางอ่ะที่ใช้หลอมพวกเหล็กกล้า ไอ้ไทเทเนียมอะไรพวกนี้เขาเรียกเตาหลอมบริสุทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะจริงๆควรจะเรียกว่าอะไร เตาหลอมความดันสูง เอ้ยไม่อะไรนะ เอ่อไฟแรงสูงหรือว่าความดันแรงสูงอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เตาตัวนั้นน่ะ เออ ตรงนั้นแหละ เราจะสามารถแบบ เลือกได้อะว่าเราจะใส่เข้าไปเยอะมากมายแค่ไหน จากตอนแรกที่มันมีแค่อะไรอะไอ้ตรงเรือติดน้ำแข็งมันมีแค่ โต๊ะงานไม้ โต๊ะงานเหล็กมีไหม แต่รู้สึกว่ามีไอ้ที่แขวนเนื้อเนาะแล้วก็ เตาที่เราทำซุปหรือว่าเราเผาถ่านหินนะ แล้วก็เตาหลอมเหล็กทั่วไป แต่รอบนี้ โต๊ะคราฟยา เขาเขียนชุดปฐมพยาบาลนะ ถ้าเป็นชุดปฐมพยาบาลก็พยาบาลเขียวอะเขาบอกว่าคราฟครั้งหนึ่ง คราฟครั้งหนึ่งนะครับ สูงสุดก็คือสิบ กดคราฟครั้งเดียวเท่านั้นเอง สิบเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยนะเยอะนะ แล้วก็ เอ่อ โต๊ะที่ โต๊ะเครื่องเย็บอ่ะเออน่าน่าจะเพิ่มจำนวนในการใส่ได้อีก น่าจะอยู่ตรงนั้นหมดเลย ดูท่าแล้ว ชานเมืองไม่ได้เล่นแน่นอน <laughs> ดีไม่ดีก็คืออาจจะเป็นรถแบบช่วงปลายปีเนาะ ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาอะไรแบบนั้นแน่เลย อันนี้เอาแค่ถึงมิถุนาก่อนนะกับช่วงครบรอบแปดปีของเขาช่วงพฤษภา ค่อยว่ากันใหม่เนาะสำหรับไอ้ ชานเมืองอะเอาแค่ตรงนี้ก่อน ทีนี้กิจกรรมโชคเทพครมาอ่าโอเค เหมือนกับมันมีตัวใหม่อะ เหมือนเครื่องตัวใหม่หรือว่าอาจจะเป็นตัวเก่าก็ได้ไอ้ Google Play ไม่ใช่ Google Play Google แปลมาเนี่ย มันบอกให้แค่เป็นเครื่องหมุนน่ะ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมันเป็น slot machine พังตัวเดิมหรือเปล่า อืม หรืออาจจะเป็นตัวใหม่ เมื่อกี้ที่แปลพี่ก็จำไม่ได้แล้ว อ่านมาเพราะมันมันเยอะไงพี่ว่าน้องก็น่าจะเห็นนะว่ามันเยอะ ก็ประมาณหมุนภายในบ้านนี่แหละต่อวัน อืมแล้วก็คลังเก็บวัตถุระเบิด Easter Magnet ช่วงกิจกรรมล่าไข่อีสเตอร์ปีนี้มีนะครับ ปีที่แล้วไม่มีนะแต่ปีนี้มีนะครับ แล้วก็น่าจะลำบากใจสำหรับผู้เล่นอย่างผมด้วย ถ้านะ ถ้าผมเดาว่ามันเป็นแบบนี้นะก็คือเขาว่า ในบ้านอ่ะ ก่อนจะออกจากบ้านไปล่าไข่หรือว่าอะไรพวกนี้เราเองก็สามารถดักในบ้านตัวเราได้เหมือนกัน ก็คือการคราฟระเบิดหรือว่าไปเก็บระเบิดพวกนี้มา แล้วไปวางเอาไว้ตามบ้าน มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะมีซอมบี้เข้ามาหาหรือว่าของอะไรเข้ามาหา แล้วก็เหยียบกับระเบิดอะไรของเราด้วย อ่าอันนี้ที่แปลนะกับอีกแบบนึง อาจจะหมายความว่า อาจจะมีลังพิเศษขึ้นมาเอาไว้สำหรับเก็บวัตถุระเบิดโดยเฉพาะ เข้าใจไหมครับ แทนที่จะเป็นลังธรรมดาใช่ไหมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลังพวกลังแบ่งช่องพวกนี้สามารถเก็บระเบิดได้สักสองร้อยลูกต่อช่องอย่างเงี้ย กับระเบิดสองร้อย สามร้อยอะไรก็ว่าไปว่ากันไปเนาะ เนี่ยมันมีตัวนี้ แล้วก็เป็นช่วงวันครบรอบเนาะของ Last Day on Earth ช่วงพฤษภาแล้วก็จัดส่ง จัดส่งเนี่ย เขาบอกว่ามันจะไม่ใช่แค่จัดส่งที่ท่าเรือ แต่มันจะเป็นการจัดส่งแบบประมาณยังไงสามารถจัดส่งที่บ้านก็ได้ ไม่แน่ใจว่าจะมีโต๊ะเข้ามาไหม แต่เขาบอกว่าการจัดส่งอ่ะ บางครั้งนะครับ เราก็ต้องออกไปส่งเอง เข้าใจไหม ถ้าเราออกไปส่งเองเท่ากับว่าเราอาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆก็ได้ ซึ่งมันอาจจะเหมือนพวกเหตุการณ์อะไรจุดพักที่เก็บของเก่าอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบหาของเข้ามาใส่ลังแล้วก็เอาไปส่งเองอาจจะต้องปะทะกับ นักจู่โจม ผู้รอดชีวิตหรือว่าพวกซอมบี้อะไรพวกนี้ แล้วมันดีตรงไหน ถ้าเป็นที่ท่าเรือมันสุ่มใช่ไหมครับ แต่ถ้าตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถเลือกของได้เอง คือเราจิ้มได้เองนั่นเอง โอเคเนาะ ถือว่าดีนะครับ อันนี้ดีนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ว่า เอ่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปขอซูมเข้าไป สามารถในการเลือกจำนวนไอเทมออกการประดิษฐ์พูดไปแล้วเนาะ ไอเทมจะไม่หายไปจากโต๊ะทำงาน อันนี้ไม่รู้ครับ ธรรมดานะ เอ่อไม่รู้ว่าหมายถึงเขาแก้ไขบั๊กถิ่นฐานสองหรือเปล่า ที่ว่าบางครั้งเราคราฟของเห็นไหม แล้วก็เราใส่น้ำมันเอาไว้เห็นไหมครับในเครื่องปั่นไฟอ่ะ และทีนี้เราลืมเข้าหรือว่าน้ำมันหมดเราไม่มีเวลาว่างเข้าเข้าเกมทีนี้เกิดบั๊กแล้วก็ของหาย ตัวนี้หรือเปล่าคือการแก้ประมาณว่าของก็อยู่ติด เครื่องอยู่ติดโต๊ะอย่างนั้นแหละ ซึ่งถ้าใช่อันนี้ ของผมเองก็ผมเห็นมันก็ยังค้างอยู่เหมือนเดิมนะ แต่อาจจะเหมือนกับว่าเพราะว่าผมสร้างมาจนครบตามสถานะทั้งหมดแล้วก็ได้มันเลยไม่หาย ซึ่งมันต่างจากมือใหม่ ก็ถือว่าเป็นการแก้บั๊กอีกแบบหนึ่งนะยังไม่รู้นะครับอันนี้ยังไม่มั่นใจแล้วก็ การกรองรายการในกล่องจดหมายตามเวลาที่เหลือ ก็คือเอาง่ายๆสมมติว่า กิจกรรมหมดวันที่สิบอย่างเงี้ย แล้วก็กิจกรรมตัวใหม่มาอย่างเงี้ยของหมดวันที่สิบห้ามันก็จะเอาของเก่าที่หมดวันที่สิบไปอยู่อันแรกๆก่อน ค่อยๆไล่หมดอายุตามมา ประมาณเนี้ยก็คือเขาจะจัดเลี้ยงให้เองเราไม่ต้องไปนั่งไถหาเออเขาจัดให้ใหม่เลย เออแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับเจ้าโดเบิลแมนเนี่ย เขาบอกว่านะ มันจะมีอุปกรณ์ตัวใหม่เข้ามา ก็คือหน้ากาก ธรรมดาเซนต์เบอร์นาร์ดจะเป็นปลอกคอหนามใช่ไหม แล้วก็น้องหมาทุกตัวสามารถใส่ปลอกคอหนามได้หมด แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาแปลมาแค่นี้หรือว่า ยังอยู่ในอนาคตหรือเปล่า ที่ว่าเดี๋ยวก็คือจริงๆก็สามารถใส่ได้สำหรับสุนัขทุกสายพันธุ์หรือเปล่า ก็คือหน้ากาก สุนัขจะใส่หน้ากาก แล้วก็จะกัดเอ่อซอมบี้สปอร์ได้แรงขึ้น ดีนะครับแบบนี้ แต่ว่า เราไม่สามารถหาได้ง่ายๆไงโดเบอร์แมนเนี่ย ก็เอาง่ายๆ ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมว่าน่าน่าจะเหมือนปลอกคอแหละ แต่จะเป็นหน้ากากหนามอะไรแบบนี้ เดาๆนะ หรือว่าหน้ากากแบบเสริมเขี้ยวแบบ น้องหมากันสปอร์แล้วสามารถกัดได้ ต่อไปในอนาคตก็คือพวกหน้ากงหน้ากากเหลืองหรือว่าชุดเหลืองที่ผมเคยเก็บเอาไว้อะ ก็น่าจะได้ใช้งานแล้ว เอ่อพูดถึงชุด เออเขาบอกว่า ต่อไปในอนาคตเนี่ย ชุดอ่ะจะถูกจัดเก็บได้ง่ายขึ้น ผมเดานะ เดาอย่างนี้นะครับ ประมาณว่า หนึ่งชุดเนี่ยมันมีสี่ชิ้นใช่ไหม อาจจะเหมือนว่าภายในหนึ่งช่องอ่ะ ก็คือเราสามารถเอาชุดมาใส่เอาไว้ภายในช่องเดียว นี่ก็คือหนึ่งชุดไง เหมือนเอามารวมกันน่ะ และที่สำคัญเรากดแค่ตรงช่องช่องนั้นช่องเดียว มันอาจจะขึ้นคำว่า อะไรพร้อมด้วยใช่ไหมก็คือสวมใส่ทันทีอ่ะ กดครั้งเดียวก็คือใส่ ใส่ไปเลยอ่ะ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าล้น การเก็บชุดให้เหลืออยู่ช่องเดียวอ่ะ ผมว่าดีดีมากเลย เพราะว่าธรรมดาผมเล่นสายนี้ไง ไม่เล่นสายปล้นเนอะ เออประมาณนี้ ขออภัยนะ <coughs> ซึ่งตัวอื่นอีกเหรอ น่าน่าจะครอบคลุมประมาณนี้นะ คุณน้องธนาแล้วก็ผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนเนอะ เพราะว่าเขาบอกเองอะว่า เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเขาจะอัปเดตมาอีก แล้วก็เขาก็บอกด้วยว่าอันนี้แค่บอกคร่าวๆ บางครั้งก็เหมือนเดิมอะเหมือนไอ้ห้าองค์อะ ตอนแรกจะเป็นเนื้อเรื่องห้าอย่างใช่ไหมในแต่ละองค์ก็มีของแทรกเข้ามา กลายเป็นว่าเหมือนแบบทำให้ช้าหรือว่าไม่ไหว เขาก็ยกเลิก เขาก็เอาออก กันนั่นนะครับ ยังไม่แน่นอนครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่า ยังมีอะไรอีกอะ น่าจะครบแล้วล่ะครับ กับอีกหนึ่งตัวที่เกี่ยวกับเส้นทางผู้รอดชีวิตก็คือที่ถิ่นฐานสองนะ เขาบอกเขาเพิ่มบทมาอีกสองบท ไม่รู้ครับว่าเพิ่มอะไร ก็บอกเลยว่ายังอยู่ในอนาคตเนอะเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเข้ามาให้ เนี่ยมีประมาณนี้แหละ เท่าที่อ่านนะ แล้วก็เท่าที่จำได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหล่นไหม เอาโอเค เดี๋ยวไปอธิบายซ้ำในในเกมแล้วกันครับ อ่าโอเคครับ เข้าเกมมาแล้วเนาะ อืม นี่นะครับ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้นี่นะครับ อันนี้อัดด้วยโปรแกรมมือถือเนาะ น่าจะมีรูปบอลลอยให้เห็นชัดอยู่ ก็คือตัวนี้เลย เขาบอกว่าเกาะเดิม แต่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเกาะติดเชื้อนั่นเอง เออ แล้วเหมืองทรายมันจะหายไปไหนล่ะ ใช่ไหม หรือว่ามันอาจจะแถมมาตรงนี้นิดนึง หรืออาจเอาเสานี้ออก แต่ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เกี่ยวกับเกาะแห่งความตายนะครับ หรืออาจจะมีโอกาสเพิ่มแถวนี้ก็ได้ เราก็ไม่รู้อะ เพราะว่าในอนาคต แหล่งผลิตไข่อีสเตอร์จะอยู่ที่แท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะ ซึ่งต้องมีเฮลิคอปเตอร์ก่อน อืม ตรงแลบนะครับ ตรงแลบเนี่ยครับ ก็คือเป็นจุดที่ทำให้แบบ เกี่ยวกับสปอร์นั่นเอง ไม่รู้ว่าจะมีเส้นทางในการพาไปไหม ถ้าเส้นทางในการพาไปคืออะไรอะ เรือดำน้ำเหรอ อาจจะตอนแรกที่ผมเดานะ ในความคิดผมนะครับ มีเรือดำน้ำหรือว่าชั้นห้าชั้นหกอะ แล้วที่เขาให้หน้ากากดำน้ำมา อาจจะหมายถึงประมาณว่าลุยชั้นนี้พวกนี้แล้วมันจะเหมือนกับบังเกอร์อัลฟาชั้นสามอะ ที่มีห้องที่เราต้องใส่หน้ากากกันแก๊สเพื่อเข้าไปค้นล็อกเกอร์สองตู้เห็นไหม ใส่หน้ากากกันกันเนี้ยหน้ากากดำน้ำเนี่ยเพื่อที่จะดำลงไปเพื่อที่จะไปเปิดกล่องอะไรประมาณนี้ผมเดาเอานะ คงไม่ใช่ถึงขั้นประมาณว่า คราฟเรือดำน้ำได้แล้วก็ไปสำรวจใต้ทะเลแล้วก็เราดำออกไป สู้กับซอมบี้อะไรแบบนี้หรอกน่าจะเป็นไอ้ชั้นห้าชั้นหกนั่นแหละ หรือ อาจจะเป็นไอ้พวกเกาะพวกนี้ก็ได้เพราะธรรมดาทุกวันนี้เราสู้เออเออนี่นี่นี่นึกออกแล้ว มันมีแค่เงือกชายใช่ไหม ที่เราเล่นทุกวันนี้มันอาจจะมีเงือกผู้หญิงเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเขาก็บอกเหมือนกันว่า ตรงท่อระบายน้ำหรือว่าท่อน้ำเน่าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เอาอะดิ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงล่ะ อาจจะมีการลงทะเลไปหรือเปล่าหรือว่าชั้นบนล่ะชั้นบนของท่อน้ำเน่าอ่ะที่เราต้องปีนขึ้นไป ทุกห้องอาจจะเปิดได้หมดเลยไหมอาจจะมีการเชื่อมโยงครบทุกห้องเลยหรือเปล่า อยู่ที่อนาคตครับเนี่ยภายในช่วงนี้เลย ถ้าเขาทำทันเขาก็ทำ ถ้าไม่ทันเขาก็ดองเหมือนเดิมแต่ก็เขาประกาศออกมาแล้วนะเออ เกมนี้เขาจะเซฟตัวเองอย่างนี้แหละ ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะ เอ่ออะไรอีกอะทีนี้ ไอตัวนี้ไม่สิ้นปีก็ปีหน้าอีกแน่นอน อย่าให้ถึงขั้นรอถึงครบสิบปีนะ ตายอย่างนั้นนะ อายุเข้าเลขสี่มานั่งเล่นเกม <laughs> เกมให้ชาวบ้านชาวช่องดู โคตรได้เลยว่ะ เอ่อไม่มีการกล่าวถึงเอ่อ บังเกอร์บราโวนะไม่มีการกล่าวถึงนะครับแต่มีการกล่าวถึงโรงงานที่ถูกทิ้งร้างจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่แน่ใจว่ายังคงอยู่หรืออาจจะเอาออกไป ขึ้นอยู่กับเกมครับเดี๋ยวเขาอัปเดตมาแน่นอนไม่ต้องห่วง มีนานะมาก่อนเพื่อนก็โชคเล็บพระครครับ อืม การส่งของก็น่าจะส่งจากที่บ้านเนอะธรรมดาเรามาที่ท่าเรือนี่แหละ แพ็คใส่กล่องเลยนะหาของมาใส่แพ็คเป็นกล่องแล้วก็กดส่ง ทีนี้เราสามารถขับมอเตอร์ไซค์ออกมาส่งเองอ่ะ อาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นพวกตรงนี้ หรือจะเป็นตรงนี้เอา เป็นตรงนี้เหตุการณ์คล้ายๆพวกแอร์ดง airdrop เอาเกิดขึ้นมากระทันหันตามจุดต่างๆที่ผมจิ้มอยู่เนี่ย มันอาจจะเกิดได้ทั่วเลย เขาบอกแล้วเป็นการอัปเดต map นะครับ เดี๋ยวผมขอย่อย่อย่อ ไม่ใช่ย่อสิขยายอ่ะ เนี่ยให้มันดูกว้างๆขึ้นอ่ะ อาจจะมีการเพิ่มอะไรเข้ามา ตามจุดต่างๆเนอะก็คือเนี่ยคือแผนที่ปัจจุบัน อาจจะมีการเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเกาะนี่แหละแต่จะเปลี่ยนรูปโฉมใหม่เป็นเกาะติดเชื้อ ผมว่าน่าจะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างน่ากลัวและน่าเล่นน่ะ ผมผมรู้แล้วนะว่าทำไมเขาถึงพยายามปรับภาพอ่ะให้เน้นคมชัดที่ตัวละครกับพวกซอมบี้อะไรพวกนี้ เพื่อที่ลดอ่ะลดสเปคของฉากลงอ่ะความสมจริงลงอ่ะให้เกมมันได้ smooth ลื่นไหลนะ เพราะมันจะต้องเพิ่มอะไรเข้ามาอีกเยอะเลย ไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่หรอกครับเล่นไปกระตุกไปยับยับเลย ก็ถือว่าดีครับ
โอเคครับหลังจากที่ผมเล่น ไปจนจบทุกสถานที่แล้วนะ ยังขาดเหลือที่สน.แบล็กพอร์ตกับฟาร์มน้ำมุ้ยคดเคี้ยวเพราะว่าอาวุธงานแฟร์มันหมดพอดี ผมสรุปเพิ่มให้อีกนิดนึง ตัวละครเนี้ยเนี่ยสังเกตตัวละครไหมตัวละครตัวใหญ่ขึ้นนะ ก็คือเขาปรับ สิ่งปลูกสร้างอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เอ่อ ผมว่านะ เดี๋ยวถ้าสถานที่เกาะติดเชื้อมาผมว่ามันค่อนข้างน่าจะสยองขึ้นน่ะ เพราะว่า อย่างแค่ซอมบี้พ่นพิษก็คือเจ้ามิลินดาไอตัวเขียวอะ ตัวมันใหญ่ขึ้นอะ ซอมบี้แปดสิบสี่สิบอะไรทั่วไปทั้งหมดตัวใหญ่ขึ้นหมดเลย หมาปงหมาป่ากวางเกิงอะไรพวกนี้ตัวใหญ่หมดเลย ใหญ่ขึ้นทุกอย่างครับ แล้วก็เอ่อทางด้านของอ้วนสองร้อยสี่สิบ อ้วนยี่สิบอะ ใส่เสื้อยี่สิบปีอะ ตัวนั้นก็คือเมื่อก่อนเวลามันต่อยเห็นไหมไขมันมันจะพลิ้วอะดูกลมๆใช่ไหม รอบนี้ดูแหลมขึ้นนิดนึงเพราะว่าตัวมันสูงขึ้นอะ ดูมีเหมือนแบบอดีตเคยมีเอวอะไรเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็ที่น่ากลัวจริงๆผมว่าน่าจะเป็นอ้วนสามร้อยอ้วนระเบิดอะ เฮ้ยนี่น่ากลัวจริง คือตัวมันแบบเหมือนมันมันพองพองขึ้นอะเออ ผมว่าอันนี้น่ากลัวจริงมันพองขึ้นเยอะเลยอะ แล้วแบบดูวับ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  พร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อ ทีนี้เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ก็ดูแบบตัวสูงขึ้นอะ ในช่องหลักอะ ผมว่าทำไมเขาถึงลงผมนึกว่าเขาจะขายพวกอะไร figure นะ ที่แท้ก็คือเขาลงตัวอย่างการปั้นโมเดลใหม่อ่ะเออ ทั้งเจ้ายักษ์ทั้งตัวละครอะไรพวกนี้แต่ละตัวที่แท้มาจากอันนี้แหละ อืม แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง นะครับ ที่ผมลืมพูดไปก็คือ ซอมบี้สปอร์สามารถตีให้เราติดสถานะติดสปอร์ได้นะ ซึ่งผมเดาว่าคล้ายกับ นักฟันมีดอะ ติดสถานะเลือดออก ไอ้ซอมบี้ชุดนี้ก็คือตีให้เราติดสปอร์ส่วนสปอร์มัน ผมเดาว่าคงจะเหมือนในห้องแลบมั้ง ก็คือติดไอ้รูปแดงๆนั่นแหละแล้วก็เราค่อยๆโดนทีละนิดทีละนิด แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะโดนมากโดนน้อยอะนะ บางครั้งก็ลดเยอะครับบางครั้งก็ลดน้อย กับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามัน ไม่รู้ว่าเขาเอาไปโยงกับอาวุธไหมเพราะว่า มันจะมีอาวุธโดยเฉพาะที่ใช้สำหรับปราบเอ่อซอมบี้สปอร์ และซอมบี้สปอร์ที่มันแพ้จริงๆนะ ก็คืออาวุธพวกปืนไฟอ่ะ แล้วก็ดันไปตรงกับอีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่า จะมี skill อาวุธอันใหม่เข้ามา หรือว่าเขาจะให้ craft ปืนไฟได้แล้วอะ ถ้าให้ craft ปืนไฟได้แล้วนะ ไอ้ซอมบี้โซนแดนเหนือง่ายมากเลย แต่ที่แน่ๆนะ อาวุธงานแฟร์ไม่สามารถยกเข้าไปใส่ในโต๊ะซ่อมแซมได้ ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเขาจะปลดล็อกให้ไหมอะ skill ตัวใหม่มันคืออะไร หรือ มันจะเป็นเอ่อสิ่งที่พวกเรารอคอย <laughs> แต่ไม่ค่อยอยากพูดเลยกลัวหน้าแตกก็คือทำสเตน เออเนี่ยนี่พวกนี้แหละที่ผมลืมพูดไปก็เลยมาอัดซ้ำให้ช่วงเช้าเนี่ยแล้วค่อยตัดต่อใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะโอเค อันนี้ก็ ขออภัยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ย ผมจะซ่อมด้วยสูตรนี้นะ สูตรห้าเนี่ย สูตรห้าต่อสิบ ปืนเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาให้ดูอย่างนี้ เดี๋ยวตรงไหนน่าจะเห็นชัดนี่นี่ตรงนี้เห็นไหม ก็คือยิงให้ มันเลยพันท้ายมันนิดนึงอะ ตรงนี้เห็นไหมอ่านี่ ตรงไหนดีที่เห็นชัดๆเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่นะ ยิงให้มันเลยพันท้ายมันนิดนึงหรือว่ายิงให้สีขาวยังอยู่ที่พันท้ายก็ได้ มันจะใช้ อัตราส่วนการซ่อมอ่ะ อันนี้ห้า อันนี้สิบ แต่ถ้าให้ได้อัตราส่วนที่ ไม่เปลืองชิ้นส่วนโรงงานน่ะให้ใช้อันนี้แปดแล้วก็อันนี้แปด แปดต่อแปดอ่ะ แต่อันนี้ผมยิงเลยมาเนอะเพราะว่ารอบนี้ซอมบี้มัน เป็นซอมบี้เกราะหนาเออเลยเปลืองปืนหน่อย นี่นะครับ อัตราส่วนเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นเห็นไหมสิบต่อห้า ก็แล้วแต่ครับ ถ้าชิ้นส่วนโรงงานเยอะ ก็เล่นแบบผมก็ได้ ผมเองก็สามารถน่าจะทำได้อีกรอบนึง แล้วก็ต้องหยุดแล้ว เพราะว่ากระปุกน้ำมันชโลมปืนน่ะเหลืออยู่ร้อยนึง แล้วก็ไม่มีสำรองที่ไหนแล้ว อ๋อ อีกอันนึง พูดถึงน้ำมัน รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มความจุของถังน้ำมันให้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นถังน้ำมันเกี่ยวกับยานพาหนะ หรือว่าเป็นถังน้ำมันแดง สามพัน ลิตรนี่นะ อาจจะเพิ่มเป็น ห้าพัน ลิตร หรือว่าเป็นหมื่นลิตร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาแค่บอกคร่าวๆเนาะ เนี่ยกดอย่างนี้ไปเลย อ่ะโอเค รอบนี้แหละคือครบทุก เอ่อ ประเด็นแล้ว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้รอดชีวิตทุกท่านนะครับ ทำให้แล้วนะครับ น้องธนาคุณ ธนาคุงนะครับ ลิ้นรัวหมดแล้วเนี่ย จะกี่โมงแล้วเนี่ย เนี่ย เกือบจะได้ไอ้นนต่ออีกรอบนึงนะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ค่อยลงสักประมาณช่วง แปดโมงแล้วกัน คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ